ขอถวายพระพรในธัญชาติสองอย่างนี้ระหว่างข้าวกุมุท บัณฑิกากับ พันดิกากับข้าวสาลีเพราะเหตุไรจึงมีความแตกต่างกันเล่า อย่างหนึ่งเดือนเดียวแหมก็ได้ ผลแล้วปลูกไว้เดือนเดียว ก็เก็บเกี่ยวได้แล้ว แต่อีกอย่างหนึ่งคือข้าวสาลีแหมต้องใช้เวลาตั้ง6 เดือน จึงจะเก็บเกี่ยวได้ ทำไมถึงแตกต่างกัน พระเจ้ามิลินพระคุณเจ้าเพราะข้าวกุ มุ ทะ พันดิกาเป็นข้าวชั้นเลว และเพราะข้าวสาลีเป็นข้าวชั้นดีพระคุณเจ้านาคเสนข้าว สาลีเป็นของควรแก่พระราชาเป็นเครื่องเสวยสำหรับพระราชา ข้าวกุมุตบัณฑิกาเป็นของกินสำหรับพวกทาสกรรมกรทั้งหลาย ของกินของพวกทาสกรรมกรของเลวๆมันก็หาได้ง่าย ทำนองนั้นนะ เหมือนเครื่องประดับ ถ้าเป็นของเลวเขาก็ทำเพียง 2-3 วันแล้วก็ขายอย่างถูกๆให้แก่คนที่เบี้ยน้อยหอยน้อยไปแต่ถ้าหากว่าเป็นเครื่องประดับอย่างดี ประดับเพชรมรกตอย่างนั้นอย่างนี้สารพัดไอ้อย่างนั้นต้องใช้เวลานอนสั่งกันล่วงหน้านานกว่าจะสำเร็จเพราะว่าต้องอาศัยฝีมือที่ประณีต ก็เหมาะสำหรับคนที่ ไม่ใช่เบี้ยน้อยหอยน้อยแต่แล้วคราวนี้ เบี้ยใหญ่หอยใหญ่อะไรทำนองนั้นไปนะครับเมื่อเป็นเช่นนี้ ก็พอจะเป็นเครื่อง เป็นอุปมาเทียบเคียงได้ว่าของเร็วๆมันของง่ายได้เร็ว แต่ถ้าของดีๆ เป็นของยากได้รับกันช้าเหมือนกุศลกับอกุศลอกุศลน่ะเป็นของเร็วของต่ำช้าเพราะฉะนั้นทำลงไปก็ให้ผลได้เร็ว แต่ว่ากุศล เป็นของประณีต เพราะฉะนั้นจึงกินเวลา เอาอย่างนี้ก็แล้วกันเห็นได้ชัดๆเราจะไปต่างจังหวัดไม่ไกลไกลอะไรหรอกนะ เอาสักแค่ไหนดีเมืองเพชรนี่ก็พอ กับพระราชาจะเสด็จไปใครไปถึงก่อนทราบไหม <laughs> เราไปถึงก่อนนะพระราชากว่าจะจัด กระบวนกว่าจะจัด หน้าที่คนนั้นคนนี้โอ้ยกว่าจะได้ เสด็จ พระโยหยาตราอะไรกันได้ <laughs> เราไปถึงแต่ตั้งนานแล้วเพราะอะไร เพราะว่าเทียบกับพระราชาแล้วเราเป็นคนต่ำคนต้อยกว่า เพราะฉะนั้น บรรลุที่ประสงค์ได้เร็วกว่า แต่พระราชาเยื้องกลายอยู่นาน นะ ขอถวายพระพร มหาบพิตรอุปมาฉันใดอุปไมยก็ฉันนั้นเหมือนกันอกุศลให้ผลเร็วเพราะเป็นของต่ำต้อย กุศลให้ผลในเวลานานช้าเพราะเป็นของอุดมคือเป็นของสูงส่ง พระเจ้ามิลินพระคุณเจ้านาคเสนในธรรมชาติสองอย่างนั้นในทางโลกธรรมชาติใดให้ผลเร็ว ธรรมชาตินั้นชื่อว่ามีประมาณยิ่งกว่ามีกำลังมากกว่า เหมือนคนมีกำลังมากกว่าแข็งแรงวิ่งไปนะครับก็ต้องไปถึงที่หมายเร็วกว่าคนที่อ่อนแอ เมื่อเป็นเช่นนี้ อกุศลนั่นแหละน่าจะมีกำลังมากกว่า เพราะว่า ให้ผลเร็วกว่านะ เพราะฉะนั้นอกุศลจัดว่ามีกำลังมากกว่ากุศลหาเป็นเช่นนั้นไม่พระคุณเจ้านาคเสนเปรียบเหมือนว่า นักรบคนใดคนหนึ่งเข้าสู่การรบครั้งยิ่งใหญ่ จับตัวศัตรูฝ่ายตรงข้ามที่ชายกระเบนเหน็บ เข้าใจว่าไอ้ตรงนั้นน่ะนะถ้าจับแล้วก็เป็นอันว่า ดิ้นหนีไม่ได้ แน่นหนา เข้าใจอย่างนี้ด้วยเราไม่กล้าดิ้นเพราะดิ้นแล้วก็ผ้านุ่งหลุด <laughs> ยอมให้จับโดยดีดีกว่า <laughs> คล้าตัวมาแล้วก็นำไปหาผู้เป็นนายได้เร็วยิ่ง ในทางโลกนักรบผู้นั้นชื่อว่าเป็นผู้เก่งกล้าสามารถ เพราะคว้าตัวเขาได้เร็วเอาไปหาเฝ้าพระราชา ได้เร็ว อันหนึ่งหมอผ่าตัดผู้ใดถอนลูกศรออก ขจัดความเจ็บป่วยได้โดยฉับพลันหมอผ่าตัดผู้นั้นก็ชื่อว่าเป็นหมอที่ฉลาดสามารถ คนนับคะแนนผู้ใดนับได้รวดเร็วแสดงได้ฉับพลัน คนนับคะแนนผู้นั้นก็ชื่อว่าเป็นคนฉลาดสามารถ นับคะแนนในที่นี้ก็คงเกี่ยวกับว่าคิดคำนวณนะ ได้ผลลัพธ์ออกมารวดเร็วฉับพลันก็นับว่าเป็นคนมีความฉลาดสามารถ เพราะฉะนั้นความฉลาดสามารถนะเป็น รู้ได้ก็เกี่ยวกับว่าทำได้สำเร็จรวดเร็ว นักมวยปล้ำผู้ใดยกนักมวยปล้ำฝ่ายตรงข้ามทุ่มให้ตกไปนอนหงายได้เร็วพลัน นักมวยปล้ำผู้นั้นชื่อว่าเก่งกล้าสามารถฉันใดพระคุณเจ้านาคเสน ธรรมชาติใดจะเป็นกุศลก็ตามเป็นอกุศลก็ตามให้ผลเร็วพลัน ในทางโลกธรรมชาตินั้นชื่อว่ามีประมาณยิ่งมีกำลังมากกว่าจากนั้นเหมือนกัน ก็เป็นอันว่าเมื่ออกุศลให้ผลได้เร็วพลันก็แสดงว่าอกุศล สามารถ กว่า กุศล มีกำลังมีอานุภาพมากกว่ากุศล พระนาคเสนขอถวายพระพรกรรมแม้ทั้งสองอย่างนั้นต่างเป็นสัมปรายเวทนียกรรมแปลว่ากรรมที่มีวิบากที่พึงเสวยในภายภาคหน้าได้ด้วยกัน ส่งผลไปถึงภายภาคหน้าโลกหน้าได้ด้วยกัน แต่ว่าอกุศลกรรมเป็นทิฏฐธรรมเวทนียกรรม กรรมมีวิบากที่พึงเสวยได้ในอัตภาพนี้ โดยพลันก็เพราะความเป็นที่เป็นกรรมที่มีโทษ ทั้งสองอย่าง สามารถจะส่งผลไปถึงภพหน้าชาติหน้าได้แต่การที่อกุศล เกิดเป็นทิฏฐธรรมเวทนียกรรมให้ผลในภายภาค ในภพนี้ก็ได้นะ ก็เกี่ยวกับว่า เป็นกรรมที่มีโทษ ขอถวายพระพรพวกบรรพกษัตริย์ทั้งหลาย กษัตริย์ก่อนๆได้ตั้งข้อกำหนดโทษข้อนี้เอาไว้ว่าผู้ใดฆ่าสัตว์ ผู้ใดถือเอาของที่เขาไม่ได้ให้ผู้ใดคบหาภรรยาผู้อื่น ผู้ใดกล่าวเท็จผู้ใดปล้นบ้านผู้ใดประทุษร้ายคนเดินทาง ผู้ใดทำการหลอกลวงผู้ใดทำการคดโกงผู้นั้นสมควรถูกลงทัณฑ์ คือควรถูกฆ่าถูกควรถูกตัดควรถูกผ่าควรถูกเฆี่ยนตี ดังนี้พวกกษัตริย์เหล่านั้นครั้นได้วินิจฉัยไต่สวนเทียบกับข้อกำหนดโทษนั้นแล้ว เทียบกับ โทษที่เขาบัญญัติไว้มาตรานั้นแหละนั้นแล้วจึงลงทัณฑ์คือจึงฆ่าจึงตัดจึงผ่าและจึงเฆี่ยนตี แล้วแต่ตัวบทกฎหมายจะกำหนดไว้ว่ายังไงโทษนั้นๆขอถวายพระพรก็แต่ว่าข้อกำหนดรางวัลที่กษัตริย์บางพวกตั้งไว้ว่าผู้ใดให้ทานก็ดี รักษาศีลก็ดีทำอุโบสถกรรมก็ดี ควรให้ทรัพย์หรือยศแก่ผู้นั้นดังนี้มีอยู่หรือ มีแต่บทลงโทษนะ สำหรับคนชั่ว แต่ว่าไม่มีบทอะไรนะสมนาคุณตอบแทนแก่คนทำดี <laughs> ซึ่งพวกกษัตริย์เหล่านั้นครั้นวินิจฉัยไต่สวนเทียบกับข้อกำหนดรางวัลนั้นแล้วจึงให้ทรัพย์บ้างยศบ้างเหมือนอย่างที่ให้การฆ่าการจองจำ แก่พวกโจรผู้ ได้กระทำโจรกรรม ก็เป็นธรรมดาว่าพระเจ้ามิลินจะต้อง รับสั่งว่าไม่มีหรอกพระคุณเจ้า มันเป็นความจริงอย่างนั้น พระเจ้านาคเสนขอถวายพระพรถ้าหากว่าพวกกษัตริย์เหล่านั้น วินิจฉัยไต่สวนแล้วพึงให้ทรัพย์บ้างยศบ้างแก่พวก คนผู้ให้ทานทั้งหลายแม้กุศลกรรมก็พึงจัดว่าเป็นทิฏฐธรรมเวทนียกรรม คือถ้าหากว่าให้ผล ทำกุศล ทำความดีไปแล้วก็ได้รางวัล เหมือนอย่างพวกโจรที่ไปประพฤติ ชั่วร้ายแล้วก็ถูกลงโทษนะ กุศลกรรมก็ต้องถึงความเป็นทิฏฐธรรมเวทนียกรรมคือให้ผล ในปัจจุบันเช่นเดียวกับอกุศล ขอถวายพระพรแต่เพราะเหตุที่พวกพระราชาเหล่านั้นไม่ได้วินิจฉัยไต่สวนผู้คนผู้ให้ทานทั้งหลายจึงไม่มีดำริว่าพวกเราจะให้ทรัพย์หรือยศดังนี้ เพราะฉะนั้นกุศลกรรมจึงไม่จัดว่าเป็นทิฏฐธรรมเวทนียกรรม ที่ท่านพูดอย่างนี้หมายความว่า กุศลกรรมนั่นนะ มีการให้ผลในภายภาคหน้าเป็นประธาน ไม่ใช่ว่าในชาตินี้จะไม่ให้เสียเลย ให้เหมือนกันแต่เทียบกับที่ให้ผลในภายภาคหน้าแล้ว ในภายภาคนี้ปรากฏน้อย เพราะว่าเป็นของ ลึกซึ้ง มีอานุภาพมากมีค่ามาก ไม่เหมือนอย่างอกุศลทำเสร็จลงไปเพราะความที่เป็นกรรมหยาบ ไม่ต้องรอไปถึงภายภาคหน้าก็ได้ ใน อัตภาพนี้ก็พอจะปรากฏเห็นอยู่ ขอถวายพระพรเพราะเหตุนี้อกุศลกรรมจึงจัดว่าเป็นทิฏฐธรรมเวทนียกรรม สัตว์ผู้ทำกุศลย่อมเสวยเวทนามีประมาณยิ่งกว่ามีกำลังยิ่งกว่าในภายหลังทีเดียว ตกลงว่ากุศล ทำลงไปไม่ได้ให้ผลทันทีก็เกี่ยวกับว่า นะเป็นของสูงส่งประณีต ควรแก่ผลที่ประณีตซึ่งจะเสวยเราจะได้ประสบในภายภาคหน้า มันเป็นอย่างนี้นะครับ คือว่า กุศลนะ ถ้าหากว่า ต่ำๆไม่สูงส่งนักนะก็พอจะมองเห็น ผลในอัตภาพนี้ได้ เช่นว่าเราให้ทาน เครื่องอุปโภคบริโภคแก่คนนั้นคนนี้ เราก็ได้รับคำสรรเสริญ บางทีเขาก็มอบตำแหน่ง หน้าที่การงานที่ดีๆให้ เพราะเห็นว่าเราเป็นคนเอื้อเฟื้อต่อคนอื่น ก็ชอบในน้ำใจว่างั้นเถอะ แต่ว่าถ้าเป็นแต่กุศลที่เยี่ยมเยี่ยม ศีลภาวนาอย่างนี้นะครับ ไอ้อย่างนี้มันไม่ปรากฏแก่สายตาคนทั่วไป ใครเห็นมองไปแล้ว เห็นเหรออ๋อ คุณนัวคุณนี่มีศีลนะ มองไม่เห็นเรื่องเฉพาะตัวแต่ทานเนี่ย ออกมาจากตัวให้คนนั้นให้คนนี้ เมื่อเป็นเช่นนี้นะ ผลที่จะพึงได้นะจึงไม่ประจักษ์ในอัตภาพนี้ไปในอัตภาพหน้า และอีกประการหนึ่งผลของกุศลถ้าหากว่าเยี่ยมเยี่ยมนะอัตภาพที่เราอยู่มันอาจจะไม่เหมาะ เพราะต้องไปมีอัตภาพเป็นเทวดาเสียก่อน นะจึงควรแก่การเสวยผลของกุศลเช่นนี้ ท่านทั้งหลายจะเห็นว่า ผลของกุศลนั่นนะแหมให้เป็นเทวดาก็ได้ เทวดาก็ยังหลายชั้นหลายภูมิ มีความประณีต ยิ่งยิ่งขึ้นไปตามลำดับแม้ชั้นพรหมอีกก็เจริญฌาน เพราะฉะนั้นปฏิสนธิของ คนผู้เกิดในกุศลในสุคติด้วยอำนาจของกุศลนั่นนะ จึงมีเยอะแยะมากมายหลายดวง แต่ว่าคนที่ไปเกิดในอบายดวงเดียวอุเบกขาสันติรณะผลของอกุศลเพราะมันต่ำต้อย เพราะฉะนั้นก็พอมองเห็นประจักษ์ ว่า เราได้รับ ทุกข์ที่เราไปทำอกุศล แต่ขอให้ทราบว่าที่เราได้เสวยอย่างนั้นบ้างก็เพราะว่ามนุษย์เนี่ยยังใกล้ชิดกับอบาย แต่กุศลเป็นของประณีตอัตภาพนี้ไม่เหมาะแค่ทีเดียว ต้องได้อัตภาพที่ประณีตกว่านี้ เพราะฉะนั้นถ้าหากว่า ได้ไปเกิดเป็นเทวดาชั้นนั้นชั้นนี้นะจึงได้เสวยผลของกุศลชั้นเยี่ยมอย่างนั้นอย่างนี้ เช่นว่า เราทำปั๊บ เราจะได้เสวยของทิพย์อย่างนี้ ทิพย์อะไร แล้วเราจะได้เสวยของทิพย์ยังไง เช่นว่าอาหารที่เป็นทิพย์ เมื่อเราไม่รู้เรื่องนะอาหารที่เป็นทิพย์ ก็ลิ้นเรามาแค่นั้นแหละ แค่ว่าไก่ย่างนะก็อร่อยอร่อยแต่นักหนามันก็แค่นั้น ซึ่งมันไม่ได้เป็นทิพย์อะไร ถ้าจะเสวยของทิพย์อะไรพวกนี้มันต้องเปลี่ยนอัตภาพให้มันประณีตกว่านี้ เพราะฉะนั้นกุศลเนี่ย จึงรอการให้ผลในการในสมัยที่เหมาะสม ไม่เหมือนอย่างอกุศลเป็นของหยาบก็พอจะมองเห็น จริงๆและอกุศลนะให้ผลทารุณมากกว่านั้น นะคือไปอบาย แต่ว่าเอาเถอะก็ยังพอมองเห็นเพราะ ว่าอัตภาพมนุษย์มันก็ยังใกล้ๆอบายยังพอ รองรับทุกขเวทนาแสนสาหัสที่เนื่องจากไปทำอกุศลมาถูกก็ตัดมือตัดเท้าอย่างนี้เป็นต้น แต่ถ้าหากว่าจะเสวยของดีๆมันไม่พออัตภาพมนุษย์ มันห้ามไว้ก็เรียกว่า อัตภาพ กัดขวาง ต้องรอให้ตายซะก่อนคราวนี้ไม่ รูปก็เป็นทิพย์เสียงก็เป็นทิพย์กลิ่นก็เป็นทิพย์อะไรเป็นทิพย์เป็นทิพย์เป็นทิพย์ไปหมดเลย <laughs> จะโดยเห็นนี่จำเป็นต้องรอให้ตายกันซะก่อน <laughs> ก็เป็นอันจบปัญหาที่หนึ่งที่เท่าไหร่ที่สามนะครับ จบกุศลกุศลภลวะตระปัญหาที่สามมีอะไร สงสัยไม่เข้าใจเกี่ยวกับปัญหานี้อยู่บ้างไหมครับถามได้เลยนะ
ส่วนนี้เรียกว่าทิฏฐธรรมเวทนียกรรมได้ไหมคะ
ถ้าให้ผลในปัจจุบันก็เป็นทิฏฐธรรมเวทนียกรรม กุศลก็ให้ผลได้ ในอัตภาพนี้ นะอกุศลก็เหมือนกันก็เป็นทิฏฐธรรมเวทนียกรรมได้โดยกันทั้งนั้น แต่ว่า อกุศลที่เป็นทิฏฐธรรมเวทนียกรรม นะมันไม่ปรากฏชัด ไม่เหมือนอย่างอกุศลทำชั่วปั๊บถูกลงโทษ อย่างที่ท่านพูดทำกลางวันได้ รับการลงโทษในกลางวันนั่นแหละ เอาเถอะ ทำกลางวันไม่ได้รับโทษในตอนกลางวันนะกลางคืนอีกแหละ เอาเถอะคืนนั้นไม่ได้ก็ 2-3 วันต่อมาเอาเถอะ นะ 2-3 วันยังไม่ได้รับผลก็ต่อมาอีกเอาเถอะ เอาเถอะไปเรื่อยนะ คือว่ามันมีอายุความนะอย่าลืม <laughs> มีอายุ
แล้วเป็น กุศลอกุศลนี่เป็นอปราประได้ไหม
ได้ครับ
คือ
ได้
อะไร
มันเป็นอย่างนี้ นี่ปริเฉทห้าที่เราเรียนมามันเป็นอย่างนี้นะครับ เวลาทำกรรม เจตนาที่เป็นไปในชวนะทางมโนทวาร เจ็ดขณะ เจ็ดขณะเจตนาขณะแรกเป็นทิฏฐธรรมเวทนียกรรม ให้ผลในปัจจุบันเพราะไม่มีกำลังในอันที่จะส่งผลไปไกล เกี่ยวกับว่าเพิ่งเกิดเป็นขณะแรก ไม่ได้อาเสวนปัจจัยคือยังไม่ได้ความเสพคุณ เพราะฉะนั้นแม้ให้ผลก็ให้ผลในอัตภาพนี้เรียกว่าในปัจจุบันนี้ ถ้าหากว่าเป็น เจตนาในชวนะขณะที่เจ็ดจริงอยู่ได้อาเสวนปัจจัยเพราะผ่านมาแล้วหลายขณะแต่ก็ใกล้ตกภวังค์ เพราะฉะนั้นมีกำลังมากกว่าขณะแรกนิดหน่อยเอง นะกล่าวคือ แม้ให้ผลในอัตภาพถัดไป ก็อัตภาพ ถัดไปเพียงชาติเดียว ที่จะให้ไปเรื่อยนานๆจับตั้งแต่ที่ชาติที่ นับชาตินี้เป็นชาติที่หนึ่ง จะให้ผล ไกลๆเป็นชาติที่สามที่สี่ ไม่ได้ แต่2 ถึง 6มีกำลังยิ่งนัก ได้ คุณของอาเสวนปัจจัยพร้อมเพรียงไม่ใกล้ตกภวังค์ไม่ได้เกิดเป็นชวนะขณะแรก สามารถเป็นอปราปรเวทนียกรรม ซึ่งเวลานี้เราก็คอยถูกอ ปราปรเวทนียกรรมเนี่ยคอย อะไร ตามส่งผลอยู่ท่านบอกว่าเหมือนสุนัขไล่เนื้อ คำว่าเหมือนสุนัขไล่เนื้อนะ อย่าไปเข้าใจว่าเฉพาะอกุศลนะแม้กุศลก็ถือว่าเป็นสุนัขไล่เนื้อ นะเพราะอะไรเลย เพราะว่า อย่างสุนัข ไล่เนื้อทันเนื้อก็ที่ไหนก็ขบกัด ทำให้ล้มกลิ้งและกัด นะกัดกินที่นั่น พูดง่ายๆว่าทำให้เนื้อที่ตัวเองตามไล่ทันนั้นถึงทุกข์ ทีนี้กรรมก็เหมือนกัน ชาตินั้นไม่ทันไม่เป็นไรฉันใจเย็นฉันรอได้ตามไปอีก จนกว่าจะได้โอกาสนั่นแหละ ตามไปเรื่อย ทันที่ไหนก็ขบกัดที่นั่นคือทำให้ถึงทุกข์ และอกุศลเท่านั้นหรือที่ทำให้ถึงทุกข์ เพราะว่าในสายตาของบัณฑิต ต่อให้ไปเกิดเป็นมนุษย์หรือเทวดาก็เสวยทุกข์ด้วยกัน ชาติไง ชราพยาธิมรณะไม่ได้พ้นไปซะหน่อย
อาจารย์ฟังแล้ว ไม่น่าจะได้เหตุผล
อะไร
ในทิฏฐธรรมเวทียกรรมดวงที่หนึ่งนะฮะ
ครับชวนะขณะที่หนึ่ง
แล้วดวงที่หนึ่งกับดวงที่เจ็ด ว่า มีกำลังน้อย แต่ทำไมถึงให้ผลก่อน
กำลังน้อยไง
มันน่าจะให้
เลยไม่มีกำลัง
ให้เฉพาะชาตินี้ให้เฉพาะชาตินี้
ใช่เนี่ย ก็น่าจะให้ทีหลังเพราะว่ากำลังมันน้อย
ไม่ดี
ไอ้ที่ผล
กำลังน้อยเพราะฉะนั้นจึงไม่ส่งผลไปได้ไม่อาจจะมีกำลังเข้มแข็งส่งอยู่ในจิตสันดานคอย ให้ไปชาตินั้นชาตินี้ได้เพราะเหตุที่มีกำลังน้อย นะถ้าจะให้ผลก็ในอัตภาพนี้
ถ้า
ไม่งั้นก็เลยไปเลย
หมายถึงว่าถ้าจะให้ผลใช่ไหม
ถ้าจะให้ผล
ก็ไม่ให้ก็ได้
ไม่ให้ก็ได้ไงเป็นอโหสิกรรมก็ได้ ถ้าจะให้ก็ให้ในชาตินี้ ถ้าหากว่าชาตินี้ไม่มีโอกาส ก็เป็นอโหสิกรรม
เขากำลังน้อย
เพราะเหตุที่มีกำลังน้อย อุปปัชชะเวทนียกรรมที่จะให้ผลในชาติต่อไปก็เหมือนกันนะ ถ้าในชาติต่อไปหมดโอกาส ก็เป็นอโหสิกรรมอีก เพราะว่ากรรมนั้นไม่ใช่ผู้เป็นใหญ่ ที่สามารถใช้อำนาจของตนให้ผลในชาตินั้นในนี้ได้ตามลำพังนะต้องสมทบด้วยปัจจัยอื่น เราทำกรรมหลายอย่าง พร้อมที่จะให้ผลเช่นว่ากรรมหยาบช้าทายรุมรุนพร้อมที่จะให้ผลเป็น ความทุกข์แล้วก็กรรมนี้เกิดเป็นอุปปัชชเวทนียกรรม ให้ผลในภพถัดไปแต่กุศลเราก็ทำ บังเอิญว่ากุศลให้ผล ทำให้เราเกิดเป็นเทวดา กรรมพวกนี้จึงถูกคติขัดขวางก็เรียกว่าถูกคติสมบัติขัดขวางไม่ผลิตวิบาก เพราะว่าจะผลิตวิบากได้ก็ต่อเมื่อได้คติที่เหมาะสมคือไปเกิดเป็นสัตว์ในอบายนั่นเอง ก็เลยต้องพักไว้ก่อน พักไว้ก่อนพอเราตายในภพเทวดาปั๊บ กรรมนี้ที่ถูกพักไว้ มันเป็นอุปปัชชเวทนียกรรมนี่ พอชาติถัดไปไม่มีโอกาสให้ผล ก็เป็นอโหสิกรรมไปคราวนี้
มันอย่างว่าตรงกันข้ามเลยก็ได้นะคะอาจารย์
อย่างนี้ ฮะ
มันตรงกันข้ามเลยก็ได้ในแง่ที่ว่าทำกุศลมาเนี่ยนะคะอาจารย์ทำบังเอิญเป็นกุศลชวนะที่ 7ก็จะให้ผลชาตินี้ก็ได้ใช่ไหมคะแต่บังเอิญซวยไปตกนรก
ครับ สวยไปตกนรกแล้ว
อันนี้กุศลก็ไม่
ก็เหมือนกันไงเหมือนกันก็ถูกคติ ไอ้คติวิบัติไม่ใช่คติสมบัติคติวิบัติขัดขวางไว้ กุศลกรรมนั้นก็เลยเป็นอโหสิกรรมไป นะ
ก็นิดเดียวเองอาจารย์
ฮะ
ก็นิดเดียวเอง เพราะว่ามันดวงที่หนึ่งที่เหลือ2 ถึง 6ก็เยอะแยะ ยังเหลืออีกเยอะ
<laughs> ใช่ใช่ใช่ถูก แต่ยังไงยังไงนะจิตของเราก็แล่นไป7ขณะนั่นแหละ อย่าไปเข้าใจว่า เราฆ่าสัตว์ เจตนาในชวนะที่หนึ่งไม่อาจให้ผลชาตินี้แล้วก็เป็นอโหสิไป ก็อโหสิสำหรับชาตินี้ ปาณาติปาตนั่นน่ะนะ เป็นไปกับชวนะทั้ง7นี่นะ ไอ้ที่7นั้นยังไม่ได้ให้ผลนะรอให้ผลในชาติถัดไปอยู่ นะเพราะฉะนั้นอาจจะโดนตายไปแล้วโดนปั๊บเลย ถ้าหากว่าในชาติถัดไป หมดโอกาสอีก ก็ยังมีอีกไง2 ถึง 6ไอ้นี่ไม่มีโอกาสจะหลีกเลี่ยงเลยเพราะฉะนั้นกรรมชั่วอย่าทำดีกว่า นะ
หมดเวลา
หมดเวลา พักกันสัก10 นาทีเดี๋ยวมาต่อ